จัดฟันตอนเด็กๆค่ะ แล้วพอถอดเครื่องมือแล้วฟันก็ด่างมาตลอด
นี่หายไปแล้ว
หายเลย
ใช่
สวัสดีค่ะ ป๊อปค่ะ เป็นฟันด่างตรงนี้ซีกหนึ่งเกิดมาตั้งแต่ตอนที่เหมือนตอนแรกๆจัดจัดฟันตอนเด็กๆค่ะ แล้วพอถอดเครื่องมือแล้วฟันก็ด่างมาตลอด เป็นมาหลายปีแล้วค่ะสามสามสี่ปีได้แล้ว
ก็การที่มีจุดด่างขาวของฟันเนี่ยค่ะมันก็เกิดจากการที่ตัวเคลือบฟันมีการเปลี่ยนแปลงการหักเหของแสงเนาะจากเดิมเคลือบฟันเนี่ยมันจะต้องมีตัวน้ำอยู่ข้างในนะพอเกิด lesion ที่เป็นสีขาวๆเนี่ยมันก็คือถูกแทนที่ด้วยอากาศเข้ามา ดังนั้นเราก็จะใช้ตัววัสดุเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปแทนที่อากาศให้กลายเป็นเหมือนน้ำที่เคยมีอยู่ ดังนั้นตัว lesion ที่มันเป็นสีขาวทึบเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีเหมือนเคลือบฟันแล้วก็ดูกลืนกันไปเนาะ เพราะเราใช้กรดในการกัดผิวฟันที่มันเป็นตัวด่างขาว หลังจากนั้นเราก็จะใช้ตัวน้ำยาที่เป็นเรซินนะคะแทรกเข้าไปตรงที่เรา ใช้กรดกัดไว้ แล้วก็ฉายแสงมันก็จะแข็งตัวอยู่ในนั้นอ่าแล้วก็ทำการขัดแต่งเหมือนกับวัสดุอุดปกติเลย ก็คือการใช้งานเหมือนวัสดุอุดปกติค่ะ นี่หายไปแล้ว
หายเลย
ใช่ใช
ฟันให่ม่ใกล้ฉันเลย
<laughs>
ดีไหมชอบ ดีชอบ
ดีเลยเนาะ
จำไม่ได้แล้วแทบจะแบบ
เออว่าเคยเป็นยังไงเนาะ
ใช่ ค่ะ
ถ้าเผื่อเริ่มสังเกตเห็นตั้งแต่แรกอะค่ะ ก็จะสามารถทำได้ได้ง่ายแล้วก็อาจจะหายไปทั้งหมดเลยได้ แต่ถ้าเผื่อทิ้งระยะเวลานานเนี่ยตัวด่างขาวมันก็จะลึกขึ้นนะคะ ผลการรักษามันก็จะแย่ลงเนาะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้เร็วก็จะทำได้เร็วขึ้นนะคะ ก็ขอให้มาได้เลยมาปรึกษาก็ได้ค่ะ ถ้าเผื่อว่ายังไม่แน่ใจนะคะ